สวัสดีครับวันนี้เพื่อนๆ ท่านใดนะครับที่เคยใช้ ประตูไฟฟ้านะครับ เป็นประตูม้วนไฟฟ้านะครับที่ใช้รีโมทนะครับ เพื่อนๆเวลาเจอปัญหาเวลาไฟดับนะครับ ก็จะต้อง สาวเชือกตัวนี้นะครับซึ่งใช้เวลาสาวเนี่ยยาวมากแต่ถ้าเราอยู่ข้างนอกนี่คือไม่สามารถจะเปิดประตูนี้ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็จะหมดไปนะครับโดยการที่เราใช้
ใช่ ใช่
UPS นะครับแต่ UPS ของคุณเนี่ย
ใช่
แบตเตอรี่ข้างในส่วนใหญ่นะครับมันก็จะเป็น แบตแค่6แอมป์7แอมป์9แอมป์อย่างนี้นะฮะ
ใช่
มันไม่สามารถที่จะเปิด เขาเรียกว่ามอเตอร์ตัวนี้ได้นะครับมอเตอร์ตัวนี้
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้สเปคมอเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับของผมเนี่ย
ใช่
ผมลองไปอ่านในคู่มือมันน่าจะประมาณ350วัตต์นะครับ
ไม่ใช่
350วัตต์เพราะฉะนั้น คำนวณคร่าวๆเนี่ยก็ต้องน่าจะใช้แบตเตอรี่ไม่ต่ำกว่า 20-30 แอมป์ขึ้นไปนะครับ
ไม่ใช่
คราวนี้ผมก็เลย ไปลอง search หาดูนะครับใน
ไม่ใช่
พวกช้อปปิ้งต่างๆนะครับก็เลยต้องใช้
Google
ไปดูความเหมาะสมนะครับเราจะไปใช้แบตเตอรี่รถยนต์ดีไหมอะไรเงี้ย
ไม่ดี
ก็ คือพูดง่ายๆแบตที่เป็นน้ำกรดนะครับ แบตเตอรี่ที่เป็นน้ำกรดเนี่ย มันก็จะทำให้การชาร์จรอบเนี่ยมันต่ำลง
ใช
เพ่ราะเราคิดง่ายๆคือการที่เรา ใช้ไฟในแต่ละวันเนี่ย มันมีการชาร์จเข้าชาร์จออกตลอดแต่ว่าอันนี้เราเสียบแค่
ใช่
ตัวนี้ก็อาจจะโอเคอยู่นะครับแต่ผมกำลังมองว่า ถ้าไปเสียบกับพวกทีวีพวกอะไรเงี้ยถ้าเราใช้แบตเตอรี่น้ำกรดเนี่ย มันจะเสื่อมเร็วอายุการใช้งานมันก็จะต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกแบตเตอรี่ที่เป็นแบตเตอรี่พวก
ไม่ใช่
ลิเธียม
ไม่จริง
แบตเตอรี่ที่เป็นพวก อย่างของผมเนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด 12 โวลต์ 50 แอมป์นะฮะไปหาช้อปปิ้งดูได้นะครับมันก็ราคาประมาณ 4,000 ไม่เกิน 4,000 นะครับ ก็มาต่อเข้ากับเครื่อง UPS เก่าๆนะครับแต่สเปคเครื่อง UPS ของคุณเนี่ย จะต้อง ค่าวัตต์เนี่ยจะต้องเกิน เครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณอยู่นะครับเนี่ยนะฮะ ค่าวัตต์ที่เขารองรับได้นะครับอย่างของผมเนี่ย มันอยู่ที่390วัตต์
ไม่จริง
390 วัตต์ นะคราวนี้เครื่องนี้มัน350เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า ในเครื่อง UPS ที่มีหน้าจอเป็นดิจิตอลเนี่ย เขาจะสามารถ บอกค่าได้ อันนี้มันเป็นของเก่านะครับ มันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ ตัวอย่างบางตัวก็เนี่ยอันนี้ก็เซลล์ขึ้นไม่ครบนะครับ แบตเตอรี่เต็ม ก็มองเลข3เลข4อะไรเนี้ยก็ดูไม่ค่อยชัด แต่ว่า ผมก็ไปซื้อของเก่ามานะครับ แต่ว่าก็ แค่เสริมคือเราต่อสายไฟออกมาเพื่อจะมาเข้าแบตแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ต่อพ่วงออกมานะฮะเราจะมาดูโหลดกันนะครับว่าโหลดตัวเนี้ย มันใช่หรือเปล่านะครับ กับที่ผมบอกไว้ 350 วัตต์กับ สำหรับตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้แค่ 390 วัตต์นะครับ คุณไปดูเลยนะครับว่า มันเขียนว่าสามารถรับไฟได้เท่าไหร่กี่วัตต์นะครับ UPS ตัวนี้ต้องรองรับกับมอเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้คือผมเสียบปลั๊กไฟไว้อยู่นะฮะ คราวนี้ผมจะทำการถอดปลั๊กไฟออกนะครับ แล้วเราจะได้ดูว่าสำหรับเครื่องที่มีตัวโชว์สถานะเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้ว่าโหลดไฟพอไม่พอนะครับ ดูนะฮะ ผมจะกดปิดนะครับ นี่มันขึ้นโหลดมา 90% เลยนะฮะ ขึ้นโหลดมา 90% นี่หมายความว่า เกือบหมดของมันเลยนะฮะที่สามารถรับได้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่มันรับโหลดหนักขนาดนี้ก็แสดงว่า มันก็จะต้อง ทำงานหนักพอสมควรนะครับ ก็เกือบ 100% นะฮะ แต่โหลดที่มันรับได้สมมุติถ้ามันครบ 100% ที่มันจะตัดไปเลยนะครับ คือเครื่อง UPS เราจะไม่สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นนั้นได้นะครับ อันนี้คือความรู้ที่ แบ่งปันนะครับ ที่สำหรับใครที่อยากจะติดตั้ง เครื่องสำรองไฟเวลาไฟดับนะครับ แต่ก็ต้องลงทุนสักหน่อยนะครับ ชุดนี้ผมก็ อันนี้ก็ไปซื้อของมือสองมานะครับ แต่ว่าก็อยู่ในสภาพที่ใช้ได้ 500 บาทนะครับ กับอันนี้ 4,000 ก็เป็น 4,500 บาทนะครับ ก็ติดตั้งกับ ประตูนี้ไฟฟ้านะครับ ซึ่งประตูนี้ก็ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ คนไหนที่สงสัยก็ ลองทักมาถามดูได้นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้ขอแชร์แค่นี้